สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพร้อมกับผักสดๆจากสวนของพวกเรานะคะ วันนี้กุ๊กไก่จะมาทำเมนูง่ายๆแบบพื้นบ้านมากๆเลยนะคะ จากผักสดๆเหล่านี้นะคะ ข้างหน้านี่คือผักสดๆจากสวนของเราทั้งนั้นเลยนะคะ เยอะพอสมควรเลยนะมะเขือเทศชามเบ้อเริ่มเลยนะคะ มะเขือเทศพวกนี้เดี๋ยวจะเก็บไว้ทำซอสมะเขือเทศนะคะ นี่ชามนี้มีแตงกวา มีซุกินิ แล้วก็มีมะเขือม่วง แต่กุ๊กไก่จะไม่เอามาทำกับข้าวทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวจะเลือกแตงกวาบางส่วนแล้วก็มะเขือม่วงบางส่วนมาทำกับข้าวเนาะ เป็นเมนูแบบพื้นบ้านง่ายๆมากๆเลย และเป็นวิธีกินแตงกวาที่มันเริ่มจะแก่เนาะ บางทีอะเราเก็บแตงกวาไม่หมด ลูกมันหลงๆอยู่ข้างล่างแบบนี้ไปเจออีกที อ้าว เฮ้ย มันแก่เกินที่จะแบบจะมากินสดแล้วนี่ เราก็จะเอามาทำแกงจืดแตงกวากันนะคะ รับรองอร่อย พอๆกับแกงจืดฟักเลยนะ นี่นะคะ แตงกวากับมะเขือม่วงที่จะเอามาทำ2เมนูในวันนี้ กุ๊กไก่จะไม่ทำกับข้าวเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เพราะว่าถ้าทำเยอะนะคะ มันก็เหลือเยอะอะ แล้วกุ๊กไก่ก็ต้องเป็นคนมานั่งเก็บกินทีหลัง นี่ดูแตงกวาลูกนี้นะคะ มันแก่เนี่ย มันแก่ ไส้มันก็จะเยอะหน่อยเนาะ นี่ให้ดูนะคะ แตงกวาลูกใหญ่เมื่อกี้หั่นครึ่ง อ่อนมากเลยนะคะ ไส้มีนิดเดียวเอง นี่เจ้าลูกนี้แก่สีต่างกันเลยเห็นไหม นี่นะคะ ไส้เม็ดเริ่มใหญ่ กุ๊กไก่ไม่ชอบกินแตงกวายัดไส้นะ เพราะว่าไม่รู้อะ <laughs> อธิบายไม่ถูก ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบคือไม่ชอบเลย เหมือนมะระยัดไส้กุ๊กไก่ก็ไม่ชอบกินนะ ชอบแบบว่าเอามาต้มเป็นชิ้นๆมากกว่า เนี่ยใจจริงอยากต้มกับกระดูกหมูมากเลย แต่ว่ากระดูกหมูมันก็มีส่วนติดไขมันเยอะเนาะ กุ๊กไก่ก็เลยทำหมูสับนะคะ เอาหมูสันมาสับ มีแต่เนื้อเนาะ ไม่มีไขมัน หั่นแตงกวาเสร็จแล้วนะคะ นี่ลูกที่อ่อนกว่าไส้แทบไม่มีเลย คราวนี้ก็จะมาหั่นมะเขือม่วง กุ๊กไก่เอามาเพิ่มลูกนึง เพราะคิดว่า3ลูกมันน้อยไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาหมักหมูสำหรับทำต้มจืดแตงกวากันนะคะ หมักให้มันนุ่มเนาะเพราะว่ามันไม่มีไขมันนะคะ แป้งข้าวโพดสักหน่อยนึง แล้วก็ซอสหอยนางรม ขัดไปสิอะ <laughs> ขัดได้แล้วขัดได้แล้ว
เสร็จแล้ว
เหรอ
อืม
แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็พริกไทย หวานไปหา Google ให้แม่ยัง ว่าไอ้ผัดมะเขือเนี่ยเขาเรียกผัดผัวเบื่อป่ะ
ไม่หาว่าอะไรนะ
ผัดมะเขือผัวเบื่อ มีจริง ใช่คำนี้ป่ะ ไม่รับมุกเลยอ่ะตัวเองอ่ะอุตส่าห์เปิดโอกาสให้เล่นมุกแล้วเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
เมื่อกี้แหมใส่มุกเขาโครมโครม
โอ้เล่นไปแล้วมันเล่นอีกรอบมันก็เบื่อเบื่อ
เหรอ
มันไม่ใหม่ไงมัน
แต่ก็ดีแหละนึกถึงแม่ว่ารอบแรกแม่ยังเบื่อรอบสองแม่บอก <laughs> อะไรอ่ะแต่เริ่มรู้แล้วก็เลยไม่ถามอะไรอ่ะ
เออคนเดียวต้องเล่นครั้งเดียวเล่นบ่อยมันจะแห้ง
ไม่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
แดดเปรี้ยงเลยทุกคน มาตัดเบซิลอิตาเลียนกันนะคะเอาไปใส่ผัดมะเขือ ได้แล้ว น้ำเดือดแล้ว ซุปไก่นะคะ วันนี้ใช้ซุปก้อน เดี๋ยวทำต้มจืดแตงกวาก่อนเข้ามาน้ำซุปไก่ก็เดือดพอดี โอ้ย เดี๋ยวต้มแตงกวาให้มันสุกนุ่มก่อนเนาะ พริกกับกระเทียมนะคะ แล้วก็หมูสับ เฮ้ยร้อน แล้วก็มีลูกชิ้นปลาด้วยนะคะ มะเขือม่วง ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำปลานิดนึง เสียดายไม่มีเต้าเจี้ยวนะคะ ถ้าใส่เต้าเจี้ยวนะจะหอมมากเลย ใส่น้ำลงไปนะคะ ปิดฝา ให้มะเขือมันนิ่มมากๆนะคะ แล้วมันจะอร่อยมากเลย แตงกวาของเราเริ่มจะนิ่มแล้ว ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลือ ปั้นหมูนะคะ ที่เราสับแล้วก็ปรุงรสเอาไว้นะ ใส่ลงไป ใครชอบวุ้นเส้นก็สามารถเติมลงไปได้นะ กุ๊กไก่ก็ชอบนะคะ แต่ขี้เกียจ <laughs> คำเดียวสั้นๆ เราถึงพยายามหมักให้มันนุ่มไง ถ้ามีวุ้นเส้นมันก็จะนุ่มเนาะ ปิดฝา พอเดือดแล้วหมูสุกก็ใช้ได้เลยนะคะ นี่ มะเขือผัดของเราใช้ได้แล้วนะคะ มะเขือเละๆแบบนี้เลย อร่อยมาก คราวนี้ก็โหระพาอิตาเลียน ใช้แทนโหระพาไทยนะคะ ปิดแก๊สใช้ได้แล้ว ดูลูกชิ้น ทับบนมะเขือม่วงจนกลายเป็นสีม่วงเลยอะ เสร็จแล้วนะคะกับข้าวของเราน่ากินมาก เอาฝาชีมาครอบไว้ เราตักไว้ให้มันเย็นสักหน่อยนะคะแล้วค่อยกิน เพราะว่าอากาศมันร้อนมากกินอาหารร้อนๆนี่แบบเหงื่อซกเลยล่ะ
สวัสดีครับ
กินเลยจ้าที่รัก
Io mangio.
เมียกำลังไล่ตีแมงวันอยู่ เดี๋ยวจะดูดิผัดหัวเบื่อป่ะ
Tutto è buono con melanzane e maiale, ma io le polpette di pesce.
พี่มิกไม่กินลูกชิ้น พี่มิกไม่ค่อยชอบลูกชิ้นเท่าไหร่ ผัวเบื่อไหม Questo menu
No,
ไม่เบื่อนะ
no, mangio bene.
บ้านเรากินข้าวแบบนี้นะคะ เรากินข้าวแบบไม่ค่อยพร้อมกันตามสบายของพวกเราอะ
Con le melanzane nostre.
ใช่ Tutte le verdure nostre
E questo, e questo c'è?
Cetrioli
Eh?
Maiale macinato กุ๊กไก่กับพี่มิกอะจะกินข้าวเย็นพร้อมกัน น้ำหวานอะจะกินช้าสักหน่อยส่วนใหญ่ เพราะว่าเวลากินข้าวกลางวันมันไม่ตรงกันไง กุ๊กไก่กับพี่มิกอะกินข้าวกลางวันเร็ว มื้อเย็นก็เลยกินเร็ว น้ำหวานเขาติดไงตอนที่เขาไปเรียนนะมื้อกลางวันกินช้า มื้อเย็นก็เลยกินช้า แล้ววัยรุ่นเนาะเขาจะมีแบบมื้อย่อยอะไรอย่างนี้ด้วยอะอาหารว่างตอนบ่ายเงี้ย
È delicato questo qui.
È simile chayote che ho fatto con te.
Eh,
La mosca, la mosca, guarda. Fermo, fermo, fermo.
no, così nel piatto no. Guarda cosa.
Dentro bicchiere di vino. แมงวันนี่มันฉลาดมากเลยนะ
Sparita.
ขนาดมีผ้าม่านที่เป็นแบบตะข่ายนะ
Sparita.
มันยังเข้ามาได้เลยมุดเข้ามายังไงก็ไม่รู้ มันหอมกลิ่นอาหารมันนะเนาะ นึกแล้วก็น่าสงสารมันก็คง หิว
No, è un po' piccantino questo.
ใช่ หน้าร้อนแมงวันเยอะจัง
Allora, ok. Questo è piccantino, ma questo invece è più delicato come sapore.
ใช่
Questo qui,
อืม
col brodino. Buono. Allora.
ลูกชิ้นนะคะ เพียบเลย ที่กุ๊กไก่ใส่ลูกชิ้นเพราะว่าแม่ลูกชอบกินนะ มีพี่มิกอะไม่ชอบกินคนเดียว ตีแมงวันยังไม่หมดเลยเนี่ยแมงวันเข้ามาเยอะมากหืมเผ็ดดื้อเมื่อกี้ถามพี่มิกหมูนุ่มไหมพี่มิกบอกนุ่มมาชิมนะหืมอืมอร่อยมาก ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้มีเมนูบ้านๆง่ายๆมานำเสนอเนาะ สวัสดีค่ะ